สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่น้องนะครับป้องปายสุผู้สุคนนะครับที่ให้เกียรตินะครับเข้ามานะครับติดตามและรับชมคลิปวิดีโอนี่เนาะพี่น้องนะครับตอนนี้นนท์ก็ออกเช้ามาแล้วนะครับตลาดเช้ากระจบไปแล้วพี่น้องก็มานอนนะครับถ่าอยู่ตลาดแลงนะครับ เก็บภาพบรรยากาศนะครับในการพักผ่อนนะครับเอาเหือเอาแห้งครับไปสู่กับตลาดแลงนะครับมาสู่นะครับพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับได้เห็นบรรยากาศนะครับ นี่ก็มานํกันสองคนนะครับมาเป็นหมู่กันนะครับ หลานน้อยก็นอนเล่นโทรศัพท์อยู่พี่น้องนะครับวันนี้อาภัยบ่ได้มานะครับหนุ่มตามฝันบ่ได้มานะครับ อันกินน้ำยาเมื่อคืนนอกพี่น้องนะครับถิ่มรถไว้หน้าห้องนะครับ บ่ได้มานํนะครับผู้ถังกะละมังหม้อแหกแต่กระโปะถ้วยจานซ้ำน้ำบังกรนะครับ ก็ฝากนะครับเป็นกำลังแห่งใจให้ในเด้ออีพออีแม่บ้านเฮานะครับ แรงเชียร์แรงสนับสนุนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่นะครับแต่เห็นคลิปวิดีโอนี่ก็ได้นะพี่น้องนะครับเสบียงก็มีพัดลมนะครับกระติกน้ำนะครับที่พี่น้องลืมลืมบ่ได้หรอกพี่น้อง นะครับ กล้องข้าวเหนียวพี่น้องนะครับซื้อมานะครับ ได้ไก่ย่างมาน้ำพี่น้องนะครับ อันห่อมาอันเรียบร้อยพี่น้องเห็นอยู่บ่ล่ะพี่น้องนะครับข้าวกล้องบักไงพี่น้อง นะครับ ไปใส่กระบย่านดอกพี่น้องนะครับ มีไก่ทอดมีข้าวเหนียวนะครับไก่ย่างนะครับหนึ่งเข้าไว้แต่เมื่อวานพี่น้องนะครับย่านบ่ทันเขานะครับ ย่านบ่ทันบ้านทันเมืองเขานะครับยังรับสมัครอยู่เด้อนะครับแม่ห้างนางไม้ผู้แสผู้สาวก็ได้ อันนุ่มตามฝันอัน เท่าแก่อันล้านสิบบาทยี่สิบบาทก็ยังรับสมัครอยู่นะครับคนมาซอยเก็บเงินเก็บทองนะครับขอเบอร์ใหญ่ๆเด้อพี่น้องนะครับเบอร์ใหญ่ๆยาวๆนะครับ บล็อกน้อยๆเพิ่นเบื่อแล้วนะครับเพิ่นอยากได้บล็อกใหญ่บล็อกยาวนะครับก็อัน ผู้ใดอันสนใจก็อันคอมเมนต์ <laughs> ใต้คลิปไว้เด้อพี่น้องนะครับนนท์ก็สิเป็นสื่อกลางให้แหล้วพี่น้องนะครับเพราะค่าอันสิบบาทแล้วโสดนะครับหาคนอัน โจมมันคุถังกะละมังอันหมอแหกแต่กระโปนะครับขายในตลาดน้ำกันพี่น้องนะครับมื้อนี้เล่า กินน้ำยาหลายนะครับนอกพี่น้องนะครับขี่แตกอยู่ห้องนะครับ มาน้ำบ่ได้นะครับนนท์ก็เลยมาลุยกับหลานนะครับ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศในการพักผ่อนไปเน้องพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี นะครับหลายผู้หลายคนก็โอ้ยนะครับ เห็นนั่นคลิปใดก็กดให้กดให้นะครับก็ขอบคุณขอบคุณ พ่ออีแม่บ้านเฮานะครับผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ เป็นกำลังแห่งใจให้ลูกให้หลานเนาะพี่น้องนะครับเดี๋ยวนนท์จะสิพาไปเบิ่งนะครับถ่ายรถจักเล็กจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันเลยพี่น้องนะครับ บรรยากาศแบบสบายสบายแล้วพี่น้องนะครับเดี๋ยวนนท์ก็สิถ่าย นะครับช่วงนี้นนท์ก็ยังบ่ลงโตดอกพี่น้องนะครับยังจัดเข่าจัดของยังบ่ลงโตปานใดดอกพี่น้องนะครับ เห็นอยู่บ่ล่ะพี่น้องนะครับ นะครับขายเศร้าแล้วแล้วนะครับพอได้ค่ากับข้าวกับน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับกระทรงกำลังแห้งใจไปให้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับผู้อยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยนะครับ ผู้อยู่ทางเมืองนอกเมืองนานะครับ ทางประเทศเกาหลีแน่อิสราเอลแน่นะครับ ทีมงานนะครับอาราไบหลาย ๆ ทีมงานเนาะ น้องนุ่งกัน เหตุงานโรงงานงานก่อสร้างนะครับ สาวออฟฟิศนะครับอันแม่ห้างนางไม้นะครับ อันร้านเสริมสวยร้านอันขายอันผักผลไม้หมักแตงโมนะครับร้านอัน ลูกชิ้นทอดนะครับร้านขายไอศกรีมนะครับก็เป็นกำลังแห้งใจเด้อนะครับ สู่ไปนำกันพี่น้อง นะครับ ผู้ใดเข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี่ก็ให้มีความสุขหลายๆนะครับ ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ ขอให้ใหญ่ให้ยาวเด้อพี่น้องนะครับ ผู้ใดเจอใหญ่อยู่แล้วก็ให้มันใหญ่กว่าเก่าพี่น้องนะครับ ผู้ใดเจอของน้อยก็ให้มัน น้อยซื่อๆบ่ได้พี่น้องต้องให้มันยาวนำพี่น้องหรือว่าครบสูตรไปเลยเนาะพี่น้องเทั้งใหญ่เทั้งยาว นะครับ ก็ขอบุญขอบคุณอีพ่ออีแม่บ้านเฮานะครับ หลายผู้หลายคนก็โอ้ยนะครับ เห็นหยังก็กดให้กดให้เนาะจักหัวใจแน่กดไลค์แน่นะครับก็ขอบุญขอบคุณหลายๆนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ การ อ่าตลาดแลงแหละพี่น้องนะครับ การแต่งตนแต่งตัวกัน สุดพ่อค้าเนาะพี่น้องมันก็ได้ซ้ำนี่แหละนะครับ มันก็บ่โก้บ่หรูคือสาวออฟฟิศสาวโรงงานพี่น้องนะครับไปไปพี่น้องนะครับพอได้อันห่อหำไว้นะครับหำไงพี่น้อง <laughs> สโลแกนนะครับอนนท์หำใหญ่นะครับก็ต้องกันป้องกันไว้แน่จังหน่อยนะครับ เพื่อไม่ห่างนั่งใหม่ เอฟ ซี เห็นนะครับ ย่านเพิ่นเป็นอดใจบ่ได้เนาะพี่น้อง นะครับก็ขอบบุญขอบคุณแหละอีพ่ออีแม่บ้านเฮานะครับสละเวลาอันมีค่านะครับ เข้ามาเบิ่งคลิปวิดีโอนี่นะครับกะสุดท้ายนี่กะบ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเจอกันคลิปหน้าพี่น้องนะครับ นนท์ก็ขออนุญาตทำธุระส่วนตัวพักผ่อนก่อนเด้อครับ พี่น้อง